สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆดูค่ะ ทางน้ำไหล หลากไอ้ลูกพรุนลงไปข้างล่าง ดูค่ะ ดูค่ะ ต้นอยู่ไหนเหรอ ต้นอยู่นี่ค่ะพี่น้อง พูน ป๊าด ชมจุใจเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ก่อนที่ว่ามันจะหมดปีเนาะ ป๊าดพี่น้อง ข่อยสะออนมาสะออนน้ำข่อยพี่น้อง โอ้ย ทั้งเทิงมีบ่ โอ้ย แต่เปิ้นหน่วยบ่ใหญ่เด้อพี่น้องแต่ดกคักดกทุกกิ่งพี่น้อง ป๊าด เบิ่งฝนตก น้ำหลากเพิ่นลงไปค่ะพี่น้อง เต็มอยู่ พูนนะ สะออนหลาย สะออนคักสะออนแน่พี่น้อง โอ้ย จะเฝ้าเบื่อเด้อค่ะพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันแน่ เป็นกำลังแรงใจเนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้เก็บบ่ได้นั่นให้กินกะ กินอยู่ค่ะแต่บ่ได้กินโชว์เนาะ กิน อันนี้ลูกเหลืองค่ะพี่น้อง ลูกเหลืองต้นยังบ่ทันใหญ่ ลูกเหลืองกับลูก มีอยู่หุ่น เต็มไปเบิด สะออนสะออนหลายสะออนแห้ง สะออนอีหลี เบิ่งค่ะ คนละต้นเด้อที่ทายเบิ่งเบิ่งเบิ่งลูกเหลืองอยู่เทิงๆค่ะพี่น้อง ลูกเหลืองอยู่เทิงๆ มาด ลูกเหลืองก็ดกคักดกแน่พี่น้อง โอ้ย เอาลูกเหลืองกับลูกแดงเบิ่งน้ำกัน <laughs> เบิ่งดูค่ะพี่น้อง ข่อยสะออน บ่ได้ขึ้นมาทางเทิงนี่ ไปค่ะพี่น้อง ป๊าดน้ำหลาก อยู่โดนบ่ได้ จักรยานบ่มีหม่องล็อก น้ำค่ะ ทางขึ้นในนี่เด้อค่ะพี่น้อง แต่ข่อย ข่อยก็เห็นไอ้ แพไหมพี่น้องต้นแพไหม รู้จักต้นแพไหมคะ แพแพ จอดจักรยานไว้ จักรยานค่อยอยู่นู่นค่ะ นี่แอปเปิ้ล นี่แอปเปิ้ล นี่ แพกระดกค่ะพี่น้องเห็นบ่หน่วยแดงๆนั่น จะเดินเข้าไปดูนะคะ พาบุกป่าปาดพี่น้องแพร่ดก เพิ่งมอง ปีนี้เพิ่งมองมาเพิ่งเห็นนะคะเนี่ย เดี๋ยวให้มันสุกก่อนจังมาเก็บค่ะพี่น้อง พูนน่ะดกอยู่ ดกอยู่ดกอยู่ มีคนหูจักบ่น้ออีตอนนี้ ดกอยู่ค่ะพี่น้อง พูนน่ะ เอ้า น้ำเกี่ยวข่อย ดกอยู่ค่ะพุ่นเป็นพวงอยู่ ข้างเทิงก็มี เดี๋ยวให้มันสุกก่อน จังค่อยมา ปีนเอาเนาะค่ะพี่น้อง เก็บมาลูก ไปค่ะไปค่ะ ไปเบิ่งหม่องอื่นต่อ บ่ได้เบิ่งต้นเดียวเด้อค่ะพี่น้อง ลูกพุ่นก็ได้ เบิ่งไปเรื่อย พาเบิ่งไปเรื่อยค่ะ หาคลิปส่งเจ้านายค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะแค่ไอ้ นี่ พุ่น น้ำหลากมากองกันอยู่นี่ นี่นะคะ ข้างในน้องก็ดก ต้นพุนทั้งนั้นนะคะเครื่องบิน โอ้ยบรรยากาศดีค่ะพี่น้อง นอนรถค่อยอยู่โน่นนะคะ นี่ขึ้นไปนี่ พูน ให้มองตาเปล่าเห็นทางน้ำหลากยังแดงอยู่เลยค่ะ สวยงามมากเลย ไปค่ะ อันนี้ <laughs> อี พี สอง การมาถ่ายลูกพรุนนะคะ ก่อนที่มันจะหมด ก่อนที่มันจะหมดหน้า ไอ้นี่ก็ลูกไอ้นี่ก็งามเหมือนเดิมค่ะทุกคน ก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่ามันชื่ออะไรนะคะ สวยมาก ปีนี้ก็มาได้ถ่ายให้ดูอีกนะคะทุกคน ปีที่สองแล้วที่มาถ่ายนี่ โอ้ย อันนี้สีเหลือง ดกขนาดพี่น้อง อันนี้สีแดง ดูค่ะ โอ้ย งามคักพี่น้อง ก็ไม่รู้ว่าลูกอะไรนะคะ แต่มันสวยก็ถ่ายให้ดูนะคะ ทุกคนถ่ายให้ชมเนาะ เบิ่งค่ะพี่น้อง มันดก สวยจริง สวยจริง ต้นโน้นยังไม่แก่นะคะ ต้นโน้นก็ดกอยู่ ดูค่ะ โอ้โห สุดยอดเลย ความสวยความงาม ดูค่ะ สวยงามจริงๆค่ะทุกคน บรรยากาศก็ดีนะคะ ไปค่ะ นู่นเอารถจอดไว้นู่นนะคะทุกคน แอดไม่สบาย <laughs> เออเดี๋ยวหาคลิป หาคลิปเก็บไว้ลงค่ะทุกคน เพราะว่ามันไม่มีไม่เดี๋ยวมันหมดหน้าผลไม้แล้วก็ไม่มีให้ชมนะคะ ถ้าใครอยากชมก็ชมย้อนหลังได้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆเบิ่งค่ะ แต่ละต้นของเพิ่นนี่ โอ้ยข่อยนี่ปาดอยู่คนเดียว ว่ามีไผปาดกับข่อยไหม พี่น้อง เบิ่ง นี่ นี่อันนี้ยังอยู่อีกสองอาทิตย์ เพราะว่า เอ่อ มันยังเขียวอยู่นะคะ นี่แต่ว่าถ้าแดดดีๆก็แดงเร็วค่ะ ทุกคนสุกเร็ว ดูค่ะ คุณ โอ้ยสวนแดดป๊าดพี่น้อง <laughs> ข่อยมันสะออนแท้ ติดดินว่าสั่นติดดินว่าสั่นต้นใหม่เด้อบ่แม่นต้นเก่าเด้อนี่ เฮ้ย มันหลาย เดนมาร์กเด้อค่ะ เดนมาร์ก ประเทศอื่นมีบ่ มีกระดกคือเดนมาร์กบ่ฮะคุณ เบิ่ง แต่ละต้นของเพิ่นนี่ไผสิมากินอยู่นั้นไผสิมากินอยู่หันค่ะพี่น้อง มันบ่แม่นหน่อยๆเด้ พุ่น เห็นบ่ กินหน่วยสองหน่วยก็เบื่อแล้วเด้ค่ะพุ่นเป็นพวงอยู่ โอ้ยไผสิมากินอยู่นี่เบิ่ง เบิ่งกิ่งนี่พี่น้องป๊าดได้ปะล่ะได้ปะล่ะโอเค โอเค เบิ่งโอ้ยสากลากอยู่อืมสมได้ใจ สมได้ใจอีหลีพี่น้องป๊าด ขอโทษเด้อค่ะพี่น้องที่ข่อยปาดหลายก็ได้ มันมัน <laughs> มันหลาย มันหลายคักหลายแน่เกินที่ข่อยสิปาด ข่อยอดบ่ได้ค่ะพี่น้อง <laughs> ข่อยอดบ่ได้อีหลี คือจังองุ่นเนาะ พุ่น เบิ่งทั้งพี่ดูค่ะพี่น้อง พุ่น ป๊าด ปีที่แล้วยังไม่ดก ยังไม่ดกขนาดนี้นะคะทุกคน ปีนี้ดกมาก อาทิตย์หน้าก็ไม่ได้อยู่ถ่ายแล้วนะคะ อาทิตย์หน้าหยุด holiday ก็จะไม่ได้ดูแล้วนะคะ ถ้าไม่มาถ่ายเก็บไว้ แล้วก็เอาไปลงทีหลังนะคะ ก็จะไม่ได้เห็นแล้วนะคะทุกคน ไปค่ะ จากต้นนี้นะคะ นี่จากต้นนี้ ไปต้นพุ่นค่ะพี่น้องพุ่น มาต้นพี่ แดงจึงครึ่งอยู่พี่น้อง ดงดงลูกพรุนทั้งนั้นนะคะเนี่ย เบิ่งค่ะพี่น้อง ป๊าดแต่ละต้น สะออนนำข่อยบ่ ข่อยบ่มีคำสิเว้าพี่น้องข่อยจักว่าข่อยสิเว้าหยัง จักว่าข่อยสิเว้าหยังค่ะพี่น้อง พุ่น มันหลายอีหลี ข่อยเว้าบ่เป็นดอกพี่น้อง จักว่าสิเว้าหยังพุ่น กิ่งติดดิน นี่ มีแต่ลูกใหญ่ๆ อืม ตัวนี้แซ่บ ตัวนี้แซ่บ อืม เอาสองลูกนี้นะ นี่ สองลูกนี้ ลูกไหนที่ว่าสุก นี่ ดูค่ะ ป๊าดพี่น้อง อันนี้ลูกไอ้นั่น ใช่ไหมใช่ถั่วไหม ว่าลูกอ่อนเบิ่งค่ะ ป๊าดพี่น้อง อ่าสิบ สิบเอ็ดนาที เดี๋ยวหันกล้องตรงไหนอะ หันกล้องตรงไหนคะ ทำไมไม่มีหันกล้องอ่ะ อ้าวหันกล้องไม่ได้เหรอ มันหันกล้องไม่ได้อ่ะพี่ๆเพื่อนๆ จะกินให้ดูสักหน่อยทำไมหันกล้องไม่ได้ กล้องค่อยเป็นไรหันไม่ได้เนี่ยถ่ายวิดีโอเนี่ย ฮะ ฮะ ทำไมมันหันกล้องไม่ได้ ถ่ายวิดีโอจะกินให้ดูสักหน่อยค่ะทุกคน โอ้ย ลงลงไลฟ์ก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ Thank you to everyone for watching. Thank you so much.